โอ๊ย ตอนนั้นทำอะไรลงไปเนี่ย เพื่อนๆเคยมีเหตุการณ์น่าอายที่โผล่ขึ้นมาในหัวกระทันหันบ้างไหมคะ แม้ว่าจะเผลอพูดอะไรประหลาดกลางวงสนทนา หรือสะดุดล้มในที่สาธารณะ ทั้งที่เราก็ใช้ชีวิตตามปกติ แต่พอนึกถึงก็ทำเอาขนลุกขนพอง ทั้งอายทั้งโกรธตัวเอง ถ้าคุณเคยเป็นแบบนี้ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอาการที่เรียกว่า Shame Shudder กันค่ะ Shame Shudder หรือมีอีกชื่อว่า Acute Shame หรือ Shame Attacks ทั้งหมดนี้ถูกนำมาใช้เรียกอาการที่เราระลึกถึงความทรงจำที่เจ็บปวดหรือน่าอายขึ้นมากระทันหัน โดยไม่มีตัวกระตุ้นที่แน่ชัดค่ะ โดยความเสียใจภายหลังที่ผูกโยงกับเหตุการณ์ในอดีตจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เราเกิดความรู้สึกอับอาย หรือในที่นี้ก็คือ shame ขึ้นมาค่ะ แม้ฟังดูจะคล้ายกับอีก 2 อาการก็คือ intrusive thoughts ซึ่งคือความคิดที่เราไม่ต้องการเกิดขึ้นมาอัตโนมัติและควบคุมไม่ได้ และ nostalgia ซึ่งคือความโหยหาอาลัยอาวรณ์ต่อเหตุการณ์ที่สร้างความสุขให้เราในอดีต แต่ 3 อย่างนี้ต่างกันค่ะ Shame Shudder คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ซึ่งเจ็บปวดหรือน่าอายที่เกิดขึ้นจริงในอดีตของเรา ในขณะที่ intrusive thoughts คือความคิดที่เกิดขึ้นจากจินตนาการหรือความกลัว ส่วน nostalgia ก็มักจะเป็นการระลึกถึงความทรงจำดีๆในอดีตมากกว่าค่ะ
สาเหตุของการเกิดอาการ Shame Shudder มีดังนี้ค่ะ 1. ยังไม่สามารถให้อภัยตนเองได้ อาจเป็นเพราะว่าคุณยังไม่มีโอกาสได้ชดใช้หรือแก้ไขเหตุการณ์นั้น ทำให้ยังไม่สามารถให้อภัยตนเองในอดีตได้ เมื่อคุณนึกถึงความทรงจำเหล่านั้นขึ้นมา ก็ยังมีความเสียใจหรืออับอายเสมอค่ะ 2. การชดใช้หรือแก้ไขความรู้สึกผิดนั้นทำได้ยากค่ะ เมื่อเหตุการณ์ของเราเกี่ยวข้องกับคนอื่น ก็ยากที่เราจะชดใช้หรือแก้ไขเหตุการณ์นั้นค่ะ เขาอาจจะเป็นคนไม่รู้จัก ย้ายที่อยู่หรือเสียชีวิต ทำให้เราไม่สามารถดูแลบาดแผลทางอารมณ์ตรงนั้นได้อย่างถูกต้องอีกต่อไปค่ะ 3. บาดแผลทางใจในวัยเด็ก เป็นธรรมดาที่เด็กๆจะตัดสินใจรับมือปัญหาได้ไม่ดีเท่าผู้ใหญ่ เมื่อเรากลับไปนึกถึงการตัดสินใจของตัวเองในวัยเด็ก ผู้ใหญ่หลายคนจึงยังเสียใจภายหลังอยู่เสมอค่ะ และอย่างนี้ Shame Shudder ส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้าง 1. การเห็นคุณค่าในตนเองหรือ Self Esteem ความอับอายจาก Shame Shudder ทำให้เราเกิดความรู้สึกเชิงลบกับตนเองค่ะ จะรู้สึกว่าคุณค่าทางสังคมของตัวเองลดลง ทำให้มีวิธีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยเปลี่ยนไปค่ะ 2. Shame Shudder จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Acute Shame Avoidance Behavior หรือพฤติกรรมหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่อาจก่อให้เกิดความอับอายในอนาคตค่ะ เช่น เหตุการณ์ที่ต้องเผชิญหน้า เหตุการณ์ที่เสี่ยงต่อการทำพลาด ถึงแม้ว่าการหลีกเลี่ยงนั้นอาจจะก่อให้เกิดผลเสียกับเราหรือผู้อื่นก็ตามค่ะ 3. อาการทางกาย ความอับอายทำให้ความวิตกกังวลและความเครียดทางกายเพิ่มขึ้นค่ะ เมื่อสั่งสมระยะยาวจึงกลายเป็นความเสี่ยงสุขภาพได้ เนื่องจากเกิดความเครียดเป็นเวลานาน ส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆในร่างกาย เช่น ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบหัวใจและหลอดเลือด และระบบต่อมไร้ท่อเป็นต้นค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราจะสามารถรับมือกับอาการ Shame Shudder ได้ยังไงล่ะ
อย่างแรกเลยคือการให้อภัยตนเองค่ะ การยอมรับว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริง เพราะว่าทุกคนทำผิดพลาดได้ สิ่งที่ควรทำคือเรามาตกตะกอนจากความผิดพลาดนั้น และเราในปัจจุบันที่ตระหนักได้ก็ไม่ใช่เราคนเดิมในตอนนั้นแล้วค่ะ 2. ชดใช้หรือแก้ไขเท่าที่ทำได้ การขอโทษหรือบอกกล่าวสิ่งที่ไม่เคยได้พูดออกไปในอดีต เพื่อชดใช้หรือแก้ไขเหตุการณ์นั้นจะช่วยให้คุณรู้สึกผิดน้อยลงได้ หากคุณไม่สามารถทำได้ในทันที การเขียนลงไปในกระดาษแทนก็สามารถช่วยให้เราจัดการกับความรู้สึกตนเองและสบายใจขึ้นได้ค่ะ 3. ต่อสู้กับความอับอายที่เกิดขึ้น เมื่อเกิดอาการ Shame Shudder ให้เราบอกกับตัวเองด้วยคำสั้นๆ ว่า หยุด พอ เพื่อให้ความอับอายที่เกิดขึ้นขณะนั้นหายไป แต่วิธีนี้ก็เป็นการจัดการตนเองเฉพาะหน้าเท่านั้นค่ะ ควรใช้ควบคู่กับ 2 วิธีแรกเพื่อจัดการที่ต้นเหตุด้วยนะคะ Shame Shudder คืออาการระลึกถึงความทรงจำที่เจ็บปวดหรือน่าอายในอดีตอย่างกระทันหัน โดยไม่มีตัวกระตุ้นที่แน่ชัด ซึ่งความรู้สึกด้านลบที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับเราทั้งกายและใจ แต่เราสามารถรับมือกับมันได้ โดยมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตตามความเป็นจริง ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง แก้ไขและชดเชยหากมีโอกาส และตระหนักได้ว่าตัวเราในปัจจุบันต่างจากในอดีตแล้ว บทความนี้จึงขอเป็นหนึ่งในกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังประสบความผิดพลาด หยุดชะงักการตัดสินใจบางอย่างเนื่องจากความอับอายในอดีต เพราะว่ามนุษย์ไม่ได้สมบูรณ์แบบ การให้โอกาสตัวเองได้ตัดสินใจ ยอมรับผลที่เกิดขึ้น และเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ